Hva sier du?
Jeg tenker du sover.
Har du med sånn gass, du, sånne flasker?
Hæ?
Har du med sånne gassflasker? Du har,
Tom.
Har de jo på senteret,
På senteret?
Der som du jobber.
Nei.
Vet du hva du kan få deg? Hvor hen har du kjøpt?
Biltema.
Det er ikke oppe nå, men det er mens.
กินข้าวพี่น้อง
Jeg går i bilen. Du kan vente 10 minutter før du kommer. Kjørt klokka 5.
ป้าพี่น้องมากินข้าวแต่เช้าเลย มื้อนี้ตื่นแต่ตี 3 เด้มื้อนี้นะ บ่ได้ขยันเลย นอนบ่หลับแหม อีนั่นเขานอน 11 ทุ่ม 5 ทุ่ม นอน 5 ชั่วโมง นอนหลายไปบ่ แต่อีนั่นก็เฮ็ดงานหลายเด้อ แต่ตื่นไวชิบหายเลย งงกับเจ้าของ สองมื้อละ กินข้าวแต่เช้าเลยพี่น้อง ตี 4 อีนางกำลังจะไปเฮ็ดงาน ให้พ่อใหญ่ขับรถไปส่งตี 5 เข้างาน 6 โมง กินข้าวกัน เสร็จจากงานแรกแล้วก็ไปต่องานขายของ ร้านขายของ ของเข้ามื้อนี้นะ ของเข้าอีกแล้ว พ่อใหญ่ก็ตื่นไปส่งแต่เช้าจ้ะ เฮ็ดงานหลายมื้อเป็นตะคริวพี่น้อง ตอนคืนนี้นอนปวดไปเลย มือเลยเป็นตะคริว ซุมื้อซุคืน ว่าสิหายามากินก็บ่รู้ว่าสิกินยาตัวใด ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4:50 แต่เจ้าของตื่นแต่ตี 3 <laughs> เสียงรถกรีดถนน ข้างนอกหิมะหลายจ้ะ หิมะตกเมื่อวาน บวบนี่บวบจืดไหม บวบฝรั่ง ตักข้าวใส่กล่องนี่กะว่าจะไปนั่งกินเทิงรถเด้อ แต่ว่ามีเวลาอยู่ก็เลยกินน่ะนะ ไปนั่งกินข้าวบ่เป็นเวลาดอกพี่น้อง มีเวลาตอนไหนก็กิน หิวตอนไหนก็กินจั่งซี้นะ ขนาดกินผัดบวบใส่ไข่จืดๆ แล้วยังเอาน้ำพริกมาอยู่พี่น้อง อีนางกินของจืดบ่ค่อยได้เด้อ บ่แซ่บ ติดอาหารรสจัด เขาบอกว่า โบราณบอกว่า เกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้น ว่าซั่น อีนางว่ามันก็แม่นอีหลีเด้พี่น้อง มันคือฮ้อนนะ เอ๊ะ เป็นคนที่บ่มักตื่นเช้า ก็ได้ตื่นเช้าแทบซุมื้อ เป็นคนบ่มักเดินทางไกลๆ โดยเฉพาะเดินทางไปเรียนหรือเดินทางไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ อีนางบ่มักเลย แต่ก็ได้ แต่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไกลๆ เพราะบ้านอยู่ไกล มันต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ หนาวๆร้อนๆแหม นอนเทิงห้องก็ได้บ่ได้เปิดฮีตเตอร์เด้ บ่ได้เปิดทำความร้อนเด้ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน พ่อใหญ่ออกไปรอเทิงรถละ ไปค่ะพี่น้อง ไปงานกัน ได้เวลาเดินทางไปงานอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง วันเสาร์ค่ะ มื้อนี้เฮ็ดงานที่เดียวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้ เฮ็ดงานอยู่ตอน3 โมง 4 โมง โทรหาพ่อใหญ่พี่น้องค่ะ โทรอ้อนพ่อใหญ่ให้มารับ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ โห พอกินข้าวไปกินข้าวเหนียวไปนี่ร่างกายไปเลยพี่น้อง มันสิหลับให้ได้เลย แบบว่ามันเมื่อยมันล้านะ เนาะค่ะ แต่พอเข้า5 โมง 6 โมงนี่ตื่นพี่น้องตื่น ร่างกายตื่น แต่ว่าโทรบอกให้พ่อใหญ่มารับแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่ก็จะต้องไปรับอีก เพราะว่าอีนางบ่มีรถไฟกลับบ้านรอบ6 โมงเนาะค่ะ วันเสาร์อาทิตย์รถไฟรอบ6 โมงบ่มีเนาะค่ะเนาะ จะมีก็ทุ่มหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟเดินทางออกจากสถานีรถไฟเมืองดาแลบ้านอีนางแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังจะ เดินทางไปเฮ็ดงานเมืองกูนเฮ็ดงานร้านขายของค่ะมื้อนี้ได้เสื้อพนักงานแล้วพี่น้องนี่ค่ะ เสื้อพนักงานสีแดง <laughs> เป็นแขนยาวเนาะจ้ะเดี๋ยวจะมีแขนสั้นมาอีกเนาะค่ะให้ฟรีเสื้อให้3ตัวเนาะจ้ะเนาะ ก็โอเคอยู่ค่ะ รถไฟกำลังเข้าอุโมงค์มันก็จะเสียงดังจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออีนางขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อีนางขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เสียงรถไฟมันดังพี่น้อง รถไฟกำลังเข้าอุโมงค์มื้อนี้นี่คนแบบว่า เงียบมากจ้ะ บ่ค่อยมีคนเลยอีนางนั่งหลังสุดเนาะค่ะ มื้อนี้ได้นอนเต็มอิ่มพี่น้องเอ้ยนอน9 ชั่วโมงมื้อนี้นอน9 ชั่วโมงแบบว่าเต็มอิ่มมากๆเลยจากปกตินอน5 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วมันก็ตื่นพี่น้องตื่นอัตโนมัติแล้วมันก็บ่หลับต่อเนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี่นอน9 ชั่วโมงนอนเต็มอิ่มอยู่จ้ะแต่ว่าอีนางมีปัญหาตรงที่ว่าอีนางปวดแขนขวาแหมพี่น้องแขนขวาแล้วก็มือชาเพราะว่าเฮ็ดงานหนักล้างห้องน้ำมื้อหนึ่งล้าง20กว่าห้องพี่น้องแล้วล้างอีนางเป็นคนที่พอฉีดน้ำยาแล้วก็ล้างขัดๆๆใช้มือขวาอีนางเป็นคนที่ถนัดมือขวาแล้วก็ใช้มือขวาเสียส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะนอนตกคืนมันจะปวดแขนปวดตั้งแต่ต้นแขนลงมาแล้วก็มือชา ปวดมากๆ เลยเนาะค่ะ อีนางก็บอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นก็หายาแก้เหน็บชาให้กิน อีนางเพิ่งเริ่มกินเมื่อวานนี้ บ่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าเนาะค่ะ อีนางเคยไปหาหมออยู่ แต่ว่าหมอบอกว่าเป็นเพราะอีนางถนัดขวาแล้วก็ใช้งานเยอะ ทำงานเยอะ ทำงานหนักเกินไป อีนางก็เลยบ่เข้าใจว่าคนอื่นเขาก็เฮ็ดงานหนัก เขาปวด เขาชาแหน่บ่เนาะค่ะเนาะ <coughs> แต่ว่าอีนางก็เฮ็ดงานหนักอีหลีค่ะ และอีนางส่วนมากอีนางจะใช้มือขวามากกว่า เพราะว่าอีนางถนัด เป็นคนถนัดขวาเนาะค่ะ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่อีนางเฮ็ดมือขวาเนาะค่ะ มักเป็นคนถนัดขวาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางไปเฮ็ดงานแต่เช้าคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้บ่เช้า มื้อนี้เข้างาน 10 โมง แต่ว่าอีนางก็เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงครึ่งพี่น้องค่ะ เพราะว่าเดินทางเองด้วยรถเมล์แล้วก็รถไฟเนาะค่ะ โอ้ย ตอนแรกอีนางคิดว่าอีนางจะเรียนขับรถแค่ 3 เดือนพี่น้อง 3 เดือนแล้วก็จบ แต่ว่ามันบ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้องคะ อันนี้เรียน 3 เดือน อันนี้เข้าเดือนที่ 5 แล้วจ้ะ เข้าเดือนที่ 5 แล้วก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง <laughs> เข้าเดือนที่ 5 เพราะว่าหยัง เพราะว่าเรียนอาทิตย์ละมื้อจั่งซี้นะ บางอาทิตย์ก็บ่ได้เรียนจั่งซี้นะพี่น้อง อาทิตย์ละมื้อ บางอาทิตย์ก็บ่ได้เรียนจั่งซี้นะ มันก็เลยแบบว่า โอ้ย คงจะ 6 เดือนพู้นแหละพี่น้องค่ะ จั่งจะจบเนาะค่ะเนาะ น่าเบื่อมากๆ เลยค่ะ เสียเวลาเฮาน่ะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ฝนตกอีกคือเก่าพี่น้อง จะถึงร้านขายของแล้วจ้ะ โอ้ย ฝนตกปรอยๆ มาถึงร้านแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีนางกำลังสิย่างไปซื้อของอยู่เมนูเนาะค่ะเนาะ อยู่ซูเปอร์ เฮ้ย คนก็ทรงเงียบๆ คือเก่านั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าวันเสาร์มันก็จะหลายกว่าซุมื้ออยู่น่ะนะ ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าเจ๊งไปร้านหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง โอ้ย อันนี้ลด 70% ร้านเสื้อผ้าเจ๊งไปร้านหนึ่งแล้ว เพราะว่าคนเงียบคักพี่น้องค่ะ ร้านดอกไม้งามๆ อุ้ย ดอกอิหยังวะเนี่ย สวย หอม หาซื้อของก่อน